สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับสาวยูอีกครั้งเนาะวันนี้สาวยูจะพาท่านผู้ชม เลาะสวนแตงอยู่ที่บ้านนากอกนะท่านผู้ชม ไปไปเลาะนำกันเลย นี่หมักแตงเนาะท่านผู้ชม อืม เลาะสวนแตงท่านผู้ชม โอ้ยงามค่ะ อืม หมักแตงแล้วงามงาม มึงสวนแตงเขาเจ้า มักกำลังผู้ดีเปลี่ยนแต่แพงท่านผู้ชมเอ้ย อืม
ถั่วตัวมันลุก
อืมดุกข้างนี่จะเลี้ยงชะลายอยู่ผู้โอ้ย
ค่อยปลูกแต่ละปีเด้ ลุกถึง
เหมาะ ปีนี้เนาะได้ทุนเนาะ
เออปีนี้แหละเขาเอาซื้อไปฟ้องมานี่
ได้กำไรปีนี้
พันนาตาลีห้านี่ฮะ
อืม โอ้สมราคามันแพงเนาะ
เออปองห้าแสน
ป่องในมันน่ะเบี้ยห้าแสนท่านผู้ชม ผ่านมาเจ้าก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้ทุกปีบะ
ทุกปี
ในสวนตัวนี้นะ
เปิดตัวนี้หากับปลูกปีนี้แหละ
เออ
พูด ตรวจดูพุ่นน่ะ
อันนี้ก็ปลูกหมักถั่วเด้อท่านผู้ชม มาปลูกหมักถั่ว โอ้ป้า ขายในบ้านนี่ก็ยังพอแห้งแล้วเนาะ ยังบ่พอละ เดี๋ยวบุกก็ จะอ่อนมันที่ ห้อยห้อยต้องแรงต้องแรงต้องแรงอยู่แต่ มีจนทุกเครือเลยปู่ คักอีหลีดอกแบบนี้จะพอปลูกอยู่ มันบ่แม่นแล้วก็มากมันงามอีกหั้นนะ มันบอกกะล่อนกะแล่นอันนี้ เบิ่งเนาะท่านผู้ชม ใครอยากได้มาซื้อบ้านไกลมาซื้อเลยอยู่ที่บ้านนากอกในอ่ะพี่ทำเด้อ สดๆเลยใครเข้ามาแล้วก็ปิดขายให้สดๆเลยนี่
มักโมก็ปลูกได้พอ
มังโมก็ปลูกอีกบ่
เออมักโมมักเออมักแตงลาย
ไปมังโมมังอื้อมังแตงลายมังโมบาดเป็ดแล้วสิมาเบิ่งอีก
เออ
ตอนนี้กำลังใหญ่มังบ่ทันได้เป็นมากเนาะยังเป็นกกเป็นเครือ
ลามเกลือ
กำลังลามเครือแต่มังแตงออกผลแล้วนี่ เบิ่งนู่นมังแตงนี่ คักอีหลีดอก โฟ สอนมันงาม ตูตะอ้อยอยู่บนกว่า ผู้ตัวนี้เต็กจนสี่ห้ามาก ไปเชยเด้ซ่อน ซ่อนอยู่สิเลย
เอาเข้าอยู่ห่วย ไปไป
ช่อนเหนียวบะ
เวลาเอาเต้าอยู่ห้วยนี่แหละ
เออไปเอาเต้าลูกเอ้ยเจ้าน้อยสิตามไปเบิ่ง
เต้าอยู่ห้วยนี่แหละ
นี่ก็ป้าบักคักๆนี่สะออนเด้เรามีดินกว้างท่านผู้ชม ปลูกหยังมันก็พอได้
เอามาถ้าจะเอาเด้อเออ
ปลูกหยังมันก็พอได้ท่านผู้ชม มีดินมีดอนเนาะบ้านนอกของนาเฮาปลูกขายมาลองกองแกง บ่ท่าลงตลาดคือลาวหั่นแหละขายในบ้านเลย บ่ได้ลงไปขายอยู่บนอื่นเนาะ ขายอยู่บนอื่นกับในบ้านก็ยังบ่พอละ บ่ท่าว่าตลาดขายในบ้านแต่ละมื้อก็ยังบ่พอแล้วนะ สะอ่อนคักคักงามหลาย บ้านนี้ก็มีแต่เอาเงินแต่ละมื้อ ปลูกได้โปนท่านี้เราก็ปลูกมากอันนั้นถั่วอีก
เริ่มลอกแล้วทั่ว
อืมนั่นแหละ เกียมออกดอกเกียมนั่นแหละเนี่ย ไหวอยู่เนาะ บ่ฮอดอ่า
ไปวัน
เออบ่ฮอดฮอดสองเดือนซ้ำเนาะ ไล่ขายล่ะ คักดอกแบบนี้
เก้าวัน
เช้าเก้าวันน้ำก็ใช้น้ำอันนั้นท่านผู้ชมเลย น้ำห้วยน้ำใดอะนะสายน้ำห้วยบ้านนากอกอะเนาะ น้ำอันนั้นอีกน้ำปลอดสารพิษน้ำธรรมชาติ บ่แม่นน้ำประปาน้ำอันนั้นได้คมมาคักหนึ่งเนาะ เลยเนี่ย หมกโม่แล้วเรากำลังหั่นเลยเจ้าน้อยมันมันเป็นเลยเจ้ายูก็ยังสิมาถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งอีก แล้วปลูกทางหมกโม่มากอื้อ หมักแตงลายแล้วเว้า โอ้ตะ คักอีหลี
บ่ได้ติดเบิดนะ มาคนมาซื้อกับไปอีก
เออนะมันจังบอกอันนั้นเป็นความเจ้า
เออสี่ห้าโลสิบโล
อืม
หวานที่ขายเบิดมื้อหวาน
เจ้าได้เขาก็รู้มาแล้วเนี่ย
อันนี้ตัวน้อย
กำลังเนาะอันนั้นก็
อืมกำลังสิซักผ้า
ดินเจ้าแต่แต่ก่อนแต่กี้เลยบ่
บ่ได้หาเขามาซื้อหรอกพระเจ้า
จะซื้อเอาเออ
ซื้อสิบล้านหรอกพระเจ้า
ดินนี่ได้
ส่วนอยู่ในพุทธสาวล้านซื้อ
แล้วเฮือนเจ้าอยู่เฉยจ้ะ
อยู่เมืองหินบูนพุ่นคอยย้ายมาอยู่นี่ได้สิบสองปีแล้ว อยู่เมืองหินบูน อยู่ปากน้ำหินบูนพุ่นนะ
อืมจะอยู่ปากน้ำมีนบูนพุ่น
อืม
มาแล้วก็มาปลูกเฮือนขายเครื่องอยู่นี่เลยเนาะ
อืม
เออ
ได้บางโมนี่ผมงามเนาะ
เฮือนหลังนี้เจ้าก็ซื้อเอาเลยเหรอวะเฮือน
ซื้อเลยเลย
ห้างนี่เนาะ
เออ
เดมักโมท่านผู้ชมนี่ กำลัง
โอ้เป็นไรปุ๊
เออเฮาจื้ออยู่เฮาเคยมาตอนสมัยยังน้อย
อ่า
เฮือนแล้วนี่ฮะย่างอยู่ตอนนั้นยังบ่มีหัวหยัง
เออ
ก็ยังแปะอยู่อ่ะว่ะเจ้าของเฮือนแล้วนี่ตะกี้คือว่า มานอกของนาเฮาบัดนี้เราคือมีเฮือนดินว่ะ
อืมเขาบ่ได้มี
บ่ฮู้ซะเจ้ามาซื้อเอาเนาะ
อะไรนะ
เออ มักอึมักอะ
โอ้ยฮ้นมานี่แล้วบอกโอ้นี่มันเหี่ยวเลยนี่
อ้อยอีกเนาะกำลัง มักโมและอันนั้นน่ะเนาะ
อืม
มักโมก็หลายอยู่ข้างกำลังอีกประมาณ อีกประมาณเดือนหนึงเห็นผลแล้วแหละนี่
อืม
เนาะ หางมัน
ประมาณเดือนหนึงสองเดือน
เออมักโมมันจากช้ากว่าหมึกแตงนะ อันนี้เราหอมป้อมนี่ ผูกป้าจะเอาไปส่งตลาดบ่
สะอ่อนนะ ขายในบ้านนี่แหละ
สะอ่อนดิ
พอเขามีงานเขาก็มาซื้อเลย
เอออีหลีแล้วจะได้ก็งานดอกงานดอง
ได้เขาพูดไว้สิว่าดีเลย
นั่นดิ เออคักแต่ท่านผู้ชมเราขายในบ้านนี่ก็เหลือเพื่อละ บ่ท่าไปตลาด
เออพี่ คนมาซื้อผัดคนมาซื้อผัดพริกอีก
เออ เขามาซื้อแล้วก็ปิดสดๆให้เขาเอา
อืม
ดีกว่าเขาปิดปะไว้แล้วติดให้เขา ปิดสดๆให้เขาโลด โอ้อันนี้ก็ผักบงเรา โอ้
ไม่ได้ปิดน้อยเดียวนี่นี่ มื้อเช้านี่ก็ได้ก็เต็มกระตาอันนี้นะปิดมื้อเช้านี่
อืมมื้อเช้านี่ก็เต็มกระต่าย
อืม
ก็สะอ่อนนี่สะอ่อนมันดกค่อยเสือ
อืม
กะกะหมากมันงาม
มามันงามอันนี้ได้ทุกเพลง
เออหมากมันงามเกลี้ยงสลายอยู่ เออท่านผู้ชม เราให้เจ้ายูซีมากหนึ่งเจ้ายูซีมแล้วเนาะแซ่บ หวานคัก ใครสนใจมักแตงชุดๆมักแตงใหม่ๆจากต้นเนาะ เอาน้ำธรรมชาติหดปลอดสารพิษน้ำห้วยน้ำคลองก็มาซื้อเลยเลยเนาะ ที่บ้านนากอก บ้านนากอกในท่านผู้ชมเข้ามาเอารถ เจ้ายูมาเบิ่ง โอ้ข้างเอหลี งามงามงาม เจ้าน้อยก็มีหมักโมหมักถั่วเนาะหมักโมกำลัง มดหมักแตงมดหมักแตงรุ่นหมักแตงสองรุ่นแล้วก็ได้กินเลยแหละหมักโมแล้ว อืมท่อน้ำเราดึงมาเนาะ ทางนั้นก็ทางออกบ้านก็เป็นแคมห้วยเขาเจ้า อ่ะมาวันนี้สายุก็เฮ็ดคลิปสั้นๆพาท่านผู้ชมมา เบิ่งบรรยากาศสวนแตงแคม น้ำอยู่ที่บ้านนากอกเนาะมาซิมหมักแตงสดๆนำเขาเจ้า เพราะว่าสายุก็ซื้อหมักแตงน้ำลาวอะนะเจ้าหน่อยสิออกไปเอาหมักแตงน้ำลาวเนาะท่านผู้ชม แล้วจังมาอัปเดตหมักหมูหมากแถวเบิ่งเรื่องยังบักหลายๆนี่ท่านผู้ชมว่าเรากำลังปลูกเนาะ อย่าลืมเด้อเผื่ออยากมากิน ของสดของใหม่อยู่สวนก็มาเอาเลยเนาะหมากแตงผักพืชผักก็มีผักหอมเปาะหอมปอมีหมด อ่าขอมุกขอบใจหลายๆผู้เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์รับบุญปีใหม่โชคชัยนำกันเฮงๆรวยๆเด้อ โชคดีปีใหม่เตรียมรับนำกันเด้อขอบใจหลายๆ